สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้เลิกแล้วนะครับ ตอนนี้มื้อนี้เลิกเร็วนะครับ เก็บของเรียบร้อยแล้ว เก็บของเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้กำลังรออิงอยู่นู่นเขาลงมาแล้วเฮ้ยกำลังรออิงอยู่นะครับ มาแล้วมาแล้วเนี่ยเขาต้องลงมาจากเวทีทุกวันเลยเขาต้องมามาเนี่ยปจรอยู่อยู่ตรงนี้
แล้ว
ใช้รถอยู่ซางแดง
อ้าวข้างหลัง
บ่ เมื่อยเว้ยมื้อนี้
เมื่อยเมื่อยคือกัน
เออ
มานบ่
บ่
เมื่อไหร่อะโอ้ยหยัง
โอ้ย
ฮะ
กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหมาสองตัววิ่งตามกัน ตัวได้หมูหนึ่งตัว
อืมอืม
โอ้
ไปเอาผัวเจ้าของพุ่นน่ะ
ใครคอยหักใจน้องผูกคอตายสิดีกว่า
ผัวบ้านเจ้าของ ผัวบ้านเจ้าของกันน่ะเบิ่งดูแลกันเนี่ยปวดขาจมอยู่บ่เบิ่งบ่หยังกัน
มาจามจุบูจุบูบอกคือบ่ให้ข่อยจักเม็ด
หาเบิ่งดู
จักเหลียวออกกันเอาตัว
จะว่าว่าเป็นผัวเป็นผัวข่อย
เออเอาไปใส่รถมีบ่กุญแจอยู่ในหั้นบ่
จักเหลียวออกกันเอาตัวเนาะบ่ซ้ำเศร้าให้เขาจักเทื่อเนาะ
เออ เอาไปให้นำแหน่
สั่นล่ะ
เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับวันนี้
ร้อยครับ
เก็บของวันนี้เราไปไหนต่อ
ก็ไปงานต่อแล้ววันนี้ไม่มีมาลัยเหรอ
ไม่มีไม่มีสักบาทเลย
วันนี้เป็นเงียบๆเลยอ่ะวันนี้เหงา
ก็เงียบมื้อนี้บ่มีบ่มีสักบาทแต่ว่ามื้ออื่นมีเดะ
มีเหรอ
มื้อมื้ออื่นมีพรุ่งนี้อยู่
อื่นอยู่ไส อื่นของไผ พรุ่งนี้ของใครมีเหรอ
มีพรุ่งนี้มีแต่ไม่บอกหรอก
ของใคร เหรอไม่บอก
มื้อมื้ออื่นอยู่กับเสี่ยซุปโอ๊ยเห็นบ่สมองเบลอแล้วนี่เมื่อยแหมมันแบบ
เมื่อยคือกันล่ะ
มันเป็นเวลาตอนนี้มันต้องเป็นเวลาพักผ่อนอะเออมันมันเมื่อยแต่ว่าเหมือนแค่เนี้ยว่าได้ตอนหัวค่ำได้หลับแล้วล่ะมันมักหลายเนาะอัน
ตอนนี้
อันนี้
ตอนนี้เวลาตีสอง
เออสิสิบอกว่า
เลิกงานแล้ว
วันที่เก้าไปเกณฑ์ทหารอย่าลืมถ่ายคลิปให้หน่อยเด้อ
วันที่สิบ
เออเออวันที่นั่นแหละเอาไปถ่ายคลิปให้หน่อยนะสิบนาทีขึ้นจะเอามาลงช่อง
เหรอ
เผื่อแบบ เอฟ ซี อยากดูดีกว่าไปซื่อๆเด้ต้องอัดคลิปมานำเด้ก็เผื่อแบบคนมาดูไง
ดำ เป็นหยังเป็นหยังเป็นหยังท่าหยัง
เอาทายบ่ได้ติ
บ่เคยเห็นบ่เคยเห็นคนผู้ร้าย
ทายบ่ได้ก็สิทาย
บ่เคยเห็นคนผู้ร้ายติ
ได้ยินว่าทายบ่ได้ก็สิทายทายแหน่เห็นว่าก็ได้
อุ๊ย
โอ๊ยตายอุ๊ยลูกเรานะเธอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ลูกเราร่วง
บ่เคยเห็นคนผู้ร้ายซะติฮะ
อิจฉาไว้
ถ้าบ่เคยเห็นคนผู้ร้ายน่ะถ่ายเอานั่นนี่ย่างมาอยู่นี่
ไอการลูกหนูนี่นี่ลูกหนูกับเขา
อุ้ยอย่าพูดไม่
<laughs>
คบ
เพราะลูก
คบกันน่ะก็ได้กีตาร์
ใช่นี่
แต่คบนานไปอาจจะเป็นเป็นบ้านเป็นรถ
ใช่
แน่นอน
<laughs>
ช่วงนี้นั่งรถรถบัสไปก่อน
นั่งรถบัสไปก่อนอันนี้ลูกเสื้อเฟนเดอร์
นะ ใช่น้องเฟนเดอร์
ขอแสดงความยินดีด้วย
ยินดีอะไรพี่การ
เอาจักแล้วเนาะยินดีล่วงหน้าไง
จริงเหรอ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ เพราะมันเป็นเรื่องของคนสองคน
อาจจะปะจะเฮ้ย <laughs> ให้ตายสิให้ตายสิซาร่า
ยังเขาเห็นกัน ถ้าผุด
เป็นไงคนขึ้นหลายเถอะ อย่างนอกขึ้นขึ้นหลายเถอะเนาะ
หลาย
กรรมการเขาว่าอย่าง
ฮะ ฝากไว้ให้คิด ฝากไว้ให้คิด โอเค ได้
เอา
มานี่ละมาละมานี่ก็ได้ละละ
อา
ละละ เนี่ยเขาว่าอย่างว่าหันเนี่ยเป็นอย่างเขาคือเขาคือมีเขาคือเบาให้มีพิรุธอีหยัง
มีพิรุธเขามีพิรุธเขาต้องมีอย่างแน่ๆ
ว่า เธอน่ะมีพิรุธอะไรทำเขาทำไมเขาควัก
ไม่มี เขาไม่มีพิรุธแต่แต่เขาน่ะมีพิรุธแน่ๆ
จอดไว้ไกลๆนู่น เออตรงลานใหญ่ๆตรงรถคอนวอย
<coughs> จอดรถไว้ไหน
เออ นั่นแหละเอาหันมานี่สิ ไฟอยู่นี่ไฟ
จอดรถไว้ไหน
ไม่ ทำไมทำไมเขาบอกว่าเหมือนเหมือนเธอมีพิรุธ
ไม่มีไม่รู้
เธอมีอะไรที่ยังไม่บอกเราหรือเปล่า
ไม่รู้ยังไม่รู้เหมือนกันเลย
เธอมีอะไรที่ยังไม่บอกเราหรือเปล่า
อะไรนี่มาฝาก
คืออะไรนี่
เอาก็เคลียร์อยู่
ฝากช่องด้วยนะครับพี่น้อง ฝากช่องอูลำเพลิน Official นะ
บอบรับฝาก
ฝากนั่นเลยนะครับ
เอามาสองร้อย
โอ
ค่าฝาก
สองร้อยค่าฝาก
้ย เอาละ
ช่วงนี้ช่วงนี้อัพจนนี่อีหยังกับเป็นเงินเป็นทองหมดดิ
พี่โอไปนอนเราไปนอนไหนนี่
ช่วงนี้อีหยังกับเป็นเงินเป็นทองหมด
พี่โอไปนอนไหนเนี่ยเราเนี่ย ให้อิงไปด้วยได้ไหมให้อิงให้อิงไปด้วยได้ไหม
ไปนอนไหน ฮะ
ฮะ
อยากกินลาบเป็ดไหม
ไม่ไม่มีเป็ดพี่โอไม่มีเป็ดเดี๋ยวเขาอยากกินอะไรเราก็ไปหาให้เหมือนเดิม
อยากกินลาบเป็ด
ตอนนี้แม่อยากกินลาบสร้างก็สิไปสุรินทร์ให้
อยากกินลาบไดโนเสาร์คนแล้ว
ลาบไดโนเสาร์เขาก็สิไปขอนแก่นภูเวียงให้ อะไร
เอาเอาขึ้นอีกได้ไหม
เออ
เราเอาขึ้นอีกได้ไหมมันปวดปวดแขนน่ะจะจับต่ำๆเดี๋ยวจะเป็นคนจับให้
แล้วขึ้นทำไม เออเอานี่บ่สูงสูงสักนี่บ่
เออประมาณนี้แม่
ได้
เนี่ยมันก็ก็จะ
กินลาบเท้าสิไปง้มให้อยากกินหอยก็สิไปง้มให้ จอดไปร้านพูน
เป็นอีหยังอะไรอยู่ข้างหน้า
ใช่
เขาจะ
รออย่าฟ้าวอย่าฟ้าวไป
ทำไมคนวุ่นวายกัน
เอากันหลังเลิกงานก็ยังสี่ล่ะ
ไม่ทำไมคนเยอะจังเลย
หลังเลิกงานก็จะอวนอัวหน่อย ก็เหมือนแบบพบพบสื่อมวลชนอะไรเงี้ยหลังเลิกงานมันกับพบพบสื่อมวลชน
ไม่หยังอีก
เขาก็
ไม่ต้องเล่า
เขาอัดคลิปปกติ
เฮ้ย
เดี๋ยวแม่ตามไปเยอะซื้อพุ่มอยู่
สมมติเขาอัพเวล
นี่หยังนี่กาแฟป่ะ
ขายกาแฟ
กาแฟค่ะ
กาแฟเสดิร์ด
บอ
กาแฟเสด็จ
จะกินเมื่อไหร่จะแม่จะเอาไปให้ นะคะอุดหนุนที่พลอยมณีเพชรบ้านแพงได้เลยนะ
ขายดี
แจกใช่ไหม
ดีเบิดมือละลังสองลัง
ขอบคุณครับ ของผมเป็นปะ
จะบอกหอมแก้วไหม ลูก
มองนี่คือวันอัวแท้
แม่โสดแม่เลี้ยงได้ยังลูก
มาเขาหลบมาทีได้ปะ
เดี๋ยวเราเราขยับของก่อน
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่ไปใช้ยาพุ่มมือ
เข้าไปก่อน
เป็นเป็นเป็นอวนอัว
ตามไป กล่องร้อยค่ะ
อ๋อสามกองร้อยเต
สามกล่องร้อยจ้า
เล่เล่บ่ขายเล่
ลาน้อย
สามกองร้อย
ซื้อกับลาน้อยสาม
ขายเล่
ไม่เอาไปซื้อซ่าสัน
กล่องร้อย
มา
สามกล่องร้อย
เอาไปซื้อซ่านสามกล่องร้อย
กล่องร้อย
ต้องซื้อกาแฟแหลกมาไล่เด้
ไหนวะก็ต้องมาสิ
กูให้มึงซื้ออะไรบางอีก
เอามากัน
อีหลี
ว่าแต่
มาแต่ยังต้องบ่มีเงื่อนไขเด้
เอาเรื่อง
ก็มีเงื่อนไขอะไรเนี่ย
พูดไปตรงๆแล้วล่ะว่าแต่อย่าง
เอาพี่น้องซอยจะ
อย่าให้มันออกซื้อมาได้อีหลี
เอา
ออกซื้อมาได้
เห็นไหมมีพิรุธ
ไม่มีรถ
แต่ว่า
ไม่ใช่
ไม่เธอเธอก็ต้องมีอะไรที่เขาให้มีพิรุธละแสดงว่าเขาก็ทำอะไรให้มีพิรุธใช่ไหมบอกว่ามีพิรุธมีไหม
ไม่มี บ่มีดอก
มี
โอ้ลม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 
แต่ว่าเขาไปรู้อะไรมาหรือเปล่า
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อะไรเลยไม่มีอะไรสักอย่าง
ยิ่งเธอหนีมีพิรุธ
ไม่มีหรอก
เธอไปทำอะไรให้เขามีพิรุธมา
ไม่มี ก็ปกติเนี่ย
จริงๆเหรอ
จริง ๆ จริง ๆ เสียงสูงด้วย
เสียงสูง
เฮ้ยบางอย่างว่ามันแมวเป่า
มันแมวปอหรือแมวโพง
ธนาคารไก่
เรียกว่าธนาคารไก่
ไม่เป็นไรวะ
เขาแค่กินเนี่ย
เอียนมันมีสับปะรด
มันมีสับปะรด
ก็บอกว่าก็ต้องมาบอกกันเลิกตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็ขึ้นเลิก
หนูเข้าไปเลยหนูจะเข้าไหนเข้าไป
เขามันจบกันแล้วเรื่องของเขามันจบ
ตัดต่างกันแล้ว
ห้ากล่องพันสองส่งบ้านแพงได้ไหม
ตัดต่างกันแล้ว
ฮะ
ห้ากล่องพันสองส่งบ้านแพง
ได้เลยค่ะ
นี่ก่อนแป๊บนึง
บ่ได้มันส่งบ่ได้บ่ได้พันสองส่งบ่ได้
พ่อจะพ่อจะโมโหที่ละ
ขายโลด
เดี๋ยวว่านแบ่ง
เอามา
คนละคนละโต
เอาแบ่งลูกกันแล้วเพราะเราโตแต่ว่าลูก
แต่ยังมาบุ่นบิ่นวุ่นวายอีกไปดิมางออีก
เงินเรื่องเงิน
วุ่นวายบ่จบ
มั่นใจปานใดวะ
บ่จบ
ความสวยเนาะความสวยเนาะ
ความ
สวยนะน้องนะ
นี่น้องตาแล้วของขาดเพราะว่าก็เป็นเด็กได้กลม
คือส่วนไหลมีก่อน
น้องตา
เพราะว่า
น้องตาแล้วของ
กาแฟ
รอวันไหนก็ได้ค่ะเพิ่นว่าถ้าสิเปลี่ยนเอาไปส่งคนเลย
รอวันไหนก็ได้
ของกูกับถือของกูกับถือเมาแล้วห้ามไม่ขายซ้ำ
นั่น
บ้านก่อนก็ได้
เขาเขาเจ้าเมาเหรอเขาหน่อยเขาไม่
โอ้ยมึงกับเมาไปจักวันจักลังแล้วอีกล้วย
เอาเดี๋ยว
ว่า
ด้วยปัญหาเกี่ยวข้อยมู
นั่น
ถ้าแชทละน้อยได้ค่ะ เดี๋ยวพี่โอนให้เลยพันว่าขายบักกาแฟ
อะไรมีอะไร
แต่พอใช้อยู่
ขายขายขาย
ทักแชทพี่ละเลยค่ะทักแชทละน้อยกาฬสินธุ์เลยค่ะ
ขาย ขายตอนนี้
เนี่ยบรรยากาศเรื่องงาน
มาแล้วกัน
อย่าไปส่งเขาจะเอา
อัว
อัวตอนนี้อนอัวแล้ว
เดี๋ยวคลิปนี้จะตั้งชื่อคลิปว่า
อนอัว
อิงเธอมีพิรุธนะ
ไม่มี ปกติ
เธอมีพิรุธ
ไม่มีจริง
โปรมัน
นั่น
เนี่ยถามทุกคนดูดิ
หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบหกบาท
ทุกคนรู้
อันนี้คือฟรี
แฟนคลับไม่รู้
แฟนคลับรู้
อั่งเปาก็ไม่รู้
แฟนคลับรู้ทุกคนรู้แต่อั่งเปาไม่รู้คนเดียว
อั่งเปาไม่รู้
ซื้อไปก็เลยว่าเออให้พันสอง
แต่ว่าพรุ่งนี้ทุกคนอาจจะไม่รู้ แฟนคลับก็ไม่รู้ อิงก็ไม่รู้
ไม่รู้อะ
รู้แต่เปากับเอฟสองคน
มันขายหลายคนมันจะเป็นการ
มีอะไรเนาะ
เจ้าหนูบอ
เพิ่นทาได้เพิ่นว่า
มีอะไรเนาะ
หาจังไดละ
เดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวจะบอกหรอก จะบอก
เดี๋ยวกูอยากเอื้อนซื้อเพิ่นให้เพิ่นซื้อว่าจังไดล่ะ
ใส่ภาษาอังกฤษบอก
เอา
เอามานาว
มะนาวหวานนะคะแม่
นะคะ
ผมก็ยังว่ามะนาวหวานนะคะ
มานาวอากาศมานาว
เอาอยู่บ้านแพงก็ได้เพิ่นว่า
อ่านกูว่าเป็นภาษา
เขาบ้านแพงวันนี้เราไปได้เขาบ้านแพง
พันที่แปดมึงมาไปตี
ไป
ไป
เออกับพันที่แปดจะไปขายก็ได้
วันที่เก้าก็ไปวันที่เก้าหยุด
เก้าก็หยุดดินั่น
วันที่เก้าก็ไปวันที่แปดก็ไปไปสอง
ขี่ดีกว่ากับโต๊ดละน้อย
โอ้ยให้กูไว้
แต่พี่
ให้กูไว้กำขี่
แต่โอนตังให้เพิ่นว่า
สั่งกล้องอะไรก่อน
ปุกลูกหากล้องพี่ซื้อให้ปุกลูกพนาว่า
หากล้องเท่าไหร่
หากล้องหากล้องพันสอง
ผู้ใดเนี่ย
หากล้องพันสองมาขาย
ซื้อเพิ่นรู้แล้วนะพี่เพิ่นว่านี่
พี่
พี่ลอนดอน
อ้าวพี่ลอนดอนตอนนั้น
เอาอีกก่อนเนาะ
ต้มหากล้องเอาไปเลยแล้วบอกแกเราไปเลย
ให้
ที่นี่จี
ให้เลย
ให้ไปเลยให้ไปเลยหากล้อง
ห้ากล่องครับ
พี่ลอนดอน
ห้ากล่องจะให้ล่างหนาล่างเต้าเพิ่งให้จนหนาดำมืดเลย
ให้ไปแล้ว
ซึ่งไร้จนหนาดำ
จะสิให้กันให้มันถือไฟได้เถอะแล้วแต่ให้ย้อนแขน
มันบริย้อนได้หนามันโดดประคับมาเบิ่ง
โดด
เห็นกูบัก
โดดไปใส่
ตายเยี่ยววะเห็นกูบักตายเยี่ยว
วันที่เก้ามีงานอยู่ขอนแก่นมีงานวันที่เก้า
เอาเธอไป
ถ้าให้ตอนนี้คือเดี๋ยวนี้มึง
สนใจคน เรามาคุยกับเรื่องของเราก่อน
ไม่มัน
อะไรนะ
มันโปรโปรที่แบบว่าโปรพิสดาร
อันที่ ที่เก้าไม่เราว่าง
ขายก็ขายไปเลย
แล้วบอกว่ามีงานอยู่ขอนแก่น
ขอบคุณ
วันที่แปดก็วันที่เก้าว่าง
เหรอ
หนูอัน
ที่แปดก็ว่าง
เขาเขา cancel หรือเปล่า
ที่อยู่บ้านแพงไม่รีบ
ไม่แน่ใจ
ที่เก้าว่างเราจะเราอาจจะไปเชียร์เธอเกณฑ์ทหาร
ไปแป๊บเดียวแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
ไปด้วยได้ไหม
ได้
ฮะเราอย่าไปดูผู้ชายแก้เสื้
บออันอันที่อัน
เวลาเกณฑ์ทหารผู้ชายมันชอบแก้เสื้อแก้ผ้า
ซื้อแจกมารับกันนี่นาแล้วก็เลย
ไม่ไปคนเดียว
เอาว่าไปน้ำไปอย่าง
คนไหลว่าอันตรายนะคนไหลนะมันจะเกียร์เด้ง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 
ก็จะไปดูแบบผู้ชายแก้เสื้อ
โอ้ยพ่ออึดนี่
ถอด
เนี่ยบอกบอกไม่บอกพี่รักแก้แก้ให้ดู
บอกมาเบิ้งอันนี้ยี่สิบโอมาเบิ้ง
อยากเห็นผู้ชายผู้ชายแก้เสื้อมานะแก้ให้เป็นคนเนี่ย
มาเบิ้งนี่ว่าแม่ผู้ชายแม่ไม่ยิงผู้หญิงข้ามเพศนี่นะ
เออเนี่ยให้
ขอบคุณไหมให้ไหม
ให้
ให้ครับก็นั่นให้แบบดีใจแบบว่าคือเลขสองล้าน
สักตายลงหันเลยเหงา
ให้แบบรถต่ำไกลหน่อยเหยียบไปหน่อย
ว่าเนาะ
รถเหยียบใกล้ไม่ละอ่อน
ขอบคุณพี่นิ่มนวลด้วยนะครับวันนี้โอนมา
เออเนี่ยก็ได้ดอก
พี่นิ่มนวลก็ได้
ใส่ละพี่น้ำนวลก็ได้มาชวนพี่น้ำนวลเถอะ
พิมพ์นวลอยู่ในแชท
พี่น้ำนวลถ่ายรูปแบบพี่น้ำนวลเบิ่งนี่ของเราหน่อยไม่ทันได้เบิร์ดได้นี่
เออ
พี่เมาของมันไม่ไม่มันไม่ใช่กอง
กูจินกูนี่ยอดวิวหาหมื่นหก
พอแล้วเหมาแล้วของกูมาแล้วมืออื่นแล้วเหมาของกูแล้ว
วิวหาหมื่นหกหมื่น
พี่ลอนดอนว่าพ่อว่าเอาอีกหากล้องแบบพ่อได้เนาะ
พ่อหนูตี
เอาอีกหากล้องเอาให้พ่ออีกหากล้อง
พ่อคอยอยู่เงี้ยน่ะพยุทธน่ะ
เออ
ปื๊ดอันนี้พี่ไส้หากล้องอันนี้ซื้อไปพยุทธติบันนี้
เออ
พ่อคอยก็กินเด้อกาแฟ
แม่กินบ่
กินโอ้ยแม่บ่คอยกินแม่เป็นเบาหวาน
ว่างนั่งถือสิบสองล้านถือเพิ่มอีกสิบสองล้าน
เป็นยี่สิบสี่ล้าน
ยี่สิบล้านให้แบบไหนวะนี่
ทั้งหมดเหรอ
ให้ดีใจ
ไม่ มันมีอะไรอยู่ในนั้นเลย แต่มันพูดไม่ได้ไง
เหี่ยวกับสิเหี่ยวบ่เหี่ยว
เราจะเล่าให้ฟัง
เราก็ไปเล่าเฮ้ยสิบสามนาทีแล้วอันนี้ได้คลิปแล้ว ได้คลิปแล้ว ได้คลิปอ้วนๆนี่แหละ
ถ่าย
เราจะไปไหนเราไปมันมีมันมีไฟ
มาไปจะไปส่ง
ไปส่งทำไมรีบไปจ้า
อะไร
เอาไปสิบกล่องบอก
เดี๋ยวเวลาอยู่ใช่ไหม
ใจถึงวะนี่
บอกคือ
ถ่ายอยู่นี่เหรอครับเดี๋ยวเวลาเยอะ
มันมืดมันมีไฟได้ยืน
นี่แม่พระเอก
ยืนยืนเอาคลิปอยู่นี่ดีกว่าบ่ได้
เออ
ดีกว่าไม่ได้คลิปมันก็ยังดีใช่ไหมล่ะ
ใช่
เราก็เอออ้วนอัวคนนั้นอ้วนอัวคนนี้อ้วนอัวเราก็ยังได้คลิปอยู่ใช่ไหม
เนี่ยกาแฟ
มีประโยชน์ถ้าเราไปเลยไปส่งแล้วก็ไม่มีทำอะไรทำก็นอน ไปหอดกับไปนอนนี่ก่อน
เหนียวนุ่มน่าลอง
แต่บ่มีอย่างอย่างแต่บ่มีประโยชน์ซื่อ
อันนั้นอันนั้นมันก๋วยจับ
จะได้อาบน้ำมาเลย
แล้ว
หมอว่า
จับมวยเป็นไงก่อน
ก็อาบ
น้ำบ่ไหลจะอาบเมื่อไหร่
พี่รอนอนุมัติสิบกล่องขอบคุณพี่รอนดอนสิบกล่อง
ช่วงเย็นน้ำไม่ไหลนั่นนี่
ปึ๊บสาม
ปาดขายอยู่นี่กับเบิร์ดละแม่นี่แม่
เอ้า
ปาดตะขายอยู่นี่กับเบิร์ดละแม่กาแฟแม่
ให้แบบรถต่ำงัวรถต่ำงัวดีใจแบบหัวหน้าโนกจูบปาก
มาจูบเลยมาดิมาหัวหน้าหัวหน้านี่โอ
ได้เลย
ปาด
เดี๋ยวไปนะไปเที่ยวพวกเด้อ
เขาหอมแก้มหนูไม่หอมแก้ม
ไม่ไม่ไม่ถ้าหนูไปกับแม่พรุ่งนี้น่ะแม่ให้บาทนะ
อาบแล้วอาบแล้ว
โอ้ยมาแล้วจักเทีย
เหมาเลยเหลือกี่กองเนี่ยเหมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
จะฟังแล้วหน่อย
เหลืออีกสามหกเก้าสิบสองและสิบห้ากล่อง
เดี๋ยวสิบหากล่องพอลุงฉันจะกินเป็นนี่ยุ่ง
อีหาเลยเดี๋ยวข้อมูล
มึงคือว่าซื้อไปเบิดหมู่บ้านโลดสัน
เหมามันโหลดนี้ยังมาเอาให้มัน
เออ
พอลุงฉันนั่นมือวันที่สิบห้าล่ำอยู่บ้านพอลุงฉันอีกพอลุงฉันกินห้าอย่าง
อืม
เอาให้มันเบิด
เอาให้มันเบิด
เหลือกี่กอง
เดี๋ยวมาให้มาเหมากูน้ำแน่สูกูเหลือหลายอยู่เด้
คูณ
กูเหลือหลายกองอยู่เหมากูน้ำแน่จักเครื่อง
สิบห้ากล่องห้าพันสามสี่พันแปดไป
เอาสี่พันแปดสิบห้ากล่องสี่พันแปด พอลุงฉันสิมาเมืองฉันวันที่สิบห้า
โอ้ยก็ว่าชวนไอ้อิน
แล้วกินกาแฟ
หลายเนาะ
ที่บ้านฉันจะสิมา
เออ
ผู้โรงเรียนบ้านพ่อใสกับมามัด สิไปเมือง
อบตกับมา
อบตกับไป
นายก
เออ
เออ
เออเปิดงานประท่าน
เอาไปว่างไว้อบตจะหากอง
เป็นโรคไตได้ไหมกินเบิดหนีกูว่าเนี่ย
มันไม่กำไรจักบาท
เออ
อีหลี
ทุกกี้มันเสมอมัน
มันเครือเก่าเครือเก่ามาบ่ได้เขาไถปลูกมาอันยาง
ไปอาบน้ำก็ได้บ่ได้เด้อ
ไป
ไปอาบตั้งหมู่บ้านนี่แม่
เขาเอิ้นเจ้าอยู่ห้องน้ำ
ว่าจังไหน มันกำลังสิไปดูเนี่ย
หมายถึงว่าเออเนี่ยเจิญ
บอบอกว่ามันจืน
ห้องน้ำมันจืด
น้ำน้ำ
จืนอย่างมันน้ำบ่ไหลสิมาจืนนี่อย่างนี้หัน นี่ ก็ไปใส่มาใส่หรอเขาก็อยู่หมองนี่ล่ะหมองไฟของงง
มาเหมาเจ้านี่ครับเนี่ย
ขอบคุณที่ลอนดอนนะครับ ขอบคุณพี่สาว
มาเหมาของพี่เปาด้วย
ที่
ไอ้ของไปอันนี้ก็สู
เอามาหมายของพี่เปาด้วยพี่เปาก็เหลือเต็มลัง
เลยวันเนี้ย
เออ
เออ
จริงๆ
อยาก
ขายไม่ออกเลย
นะอิงนะ
แล้วน้อยแล้วน้อย
นะอีเปามันแค่ทฤษฎีนะแล้วน้อยปฏิบัตินะแล้วเราจะบอกให้นะ
ขายยังไม่ออกเลยไม่ได้อะไรเลย
เห็นผู้ลูกหอมหน้าปาก
ติบกับบ่ได้มาไล่กับบ่ได้กาแฟก็ขายบ่ออกมื้อนี้ มาไล่กับบ่ได้กาแฟกับบ่ได้ขาย
จูบถ้าฉันจูบปากคนที่ซื้ออีกหากอง
เออ เอาบ่
เหมาเลยบ่
เออ ลูก
เจ้าเนี่ยเหมานี่
สวนลิ้น
เออ
ผมจะว่าคนถามเขาหรือเขาการคนกันบอ
โอ๊ยไปบ่แล้วดอก
บ่แล้วจะเคลียร์
นั่นแล้วให้
เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ไปแวบูม
เออโอเคแม่โอเค
ไม่จะไปนอนรีสอร์ทกับแม่ไหมไม่ให้บาทหนึ่ง
ลกกาไปจะว่าโอ้ยน้องไม่ได้ ลกกาไปจะว่า
ครับ
อุ้ยชอบไม่ไม่ไม่
สิบอกยังกู ทุกนี่มันบอกเบิดแล้วโอ้ยเธอโคตรแบบ
เราได้ขายยังกาแฟเรา
ไม่ได้ขายเลยกาแฟ
ถ้าเราไม่ได้ขายเราจะเราจะหาตังค์ที่ไหนมาซื้อสายกีตาร์ให้มาซื้อสายใส่ลูกเรา
เราต้องไลฟ์สดขายขายกาแฟ
ถ้าเราไม่ได้ขายเราก็ไม่ไม่
ฝากไปยัง
ไม่มีตังค์
ใครก็แล้วแต่ที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ฝากไปถึงใครก็แล้วแต่ที่ดูคลิปนี้อยู่
มื้อนี้ก็บ่หมานเลยบ่ได้หอมมาไล่
ฮะ
เป็นยังอีก
กำลังกำลัง
โอ้ยมันกับมือหมันมือหมันอ่ะกูศูนย์
กำลัง
อาจจะได้มือละหกหมื่นเจ็ดหมื่นพุติไม่กระได
บ่ สิขายอันสิขายกาแฟสิซื้อ
เขาบอกเรียกขายกาแฟ
สิซื้อสายกีตาร์บ่มีเงินซื้อสายกีตาร์
ขายกาแฟตอน บ่หมานบ่หมานอยู่นี่
บ่แมนกับบ่หมานกับสิขายกาแฟแหม ก็สิแบบว่าอยากขายกาแฟ
ให้คอยสร้างเป็นสองสามกล้องนี่ข่อยจะไปขายต่อ
เอาเลย
ว่าไงก็
บ่ให้แล้วเอาให้ข่อยข่อยจะเอาไปขายต่อ
เออเอาไปให้ให้ซื้อไปขายต่อก็ให้ไปกินครับไม่ได้ไปขายต่อเออ
กันยังบอกแล้วว่ามันจืดมันจืด
บ่มีผู้ใดอันเพื่อประตู
โอ้ยบ่แล้วดอก
แบกน้ำจะไปอาบแล้วบัดเนี่ย
ปวดหัวอีหลีวะ
โอเคทักแชทหาละน้อยแล้วโอเคครับโอเคครับ
เออ เล่นใหญ่ตลอด
ขอบคุณพี่อินนะครับ
พี่ยังก็
พี่พี่พี่อินเออไปจะไปเอาบ้านแพงบอกโอเค
บ้านแพง
ว่างก็ได้ดอก
วันที่ วันที่ห้า
ว่างแน่ก็ได้ดอก
ว่างบ่ได้มันสิหลงหมู่
วันวันวันที่อะไรก่อน
มันสิแปด
วันที่แปดเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่
แปด
บ้านบ้านแพง
บ้านแพง เราก็สิอยู่บ้านแพง
วันที่แปด
แล้วก็สิส่งเที่ยงเที่ยงพุ่นล่ะ
นี่
ส่งใบส่งใบ
ยากเป็นหยังกันเอาเอา
ไม่หอดส่งใบ
เอาก็ตามสะดวกหั้นแหละ
เอานะครับ เออเออบ้านแพงอะล่ะ
เอามันพอเมื่อแล้วบ่เรา
สูงคนหยังคือตาหักแต่สูง
น้องนี่นี่ไอ้
โอ้ยมาเอื่นอายอีกแล้วเนี่ย พิกระบูนกูแห้งแห้ง
สวัสดีอ่าครับทุกคนครับ
ของผู้อื่นก็ได้แล้วล่ะของน้องนี่คือบ่ทันได้อยู่นี่น้องก็กินเป็นเด้กาแฟ
เอามาเด้อ
เสียงก็เลย
พัน
อ้ายอย่าไป
พันผ่านมาเอื้อนไปคือพันสาม
ตาบาเฮเติงเทิง ไม่ได้คิดกล้อง
พันผ่านมาเอื้อนไปพันสามเด้
ในคอ
ไม่พลาดผ้าเฮ็ดเด้ขันเงินเส้นนี่เพิ่มร้อยหนึ่ง
เออ
เออ
บ่เพิ่มสองร้อย
แม่ภาพถุงเท่าร้อยสามสิบแต่ว่าเงินเส้นร้อยห้าสิบ ปล่อยกับลูกไส้แม่ภาพหักหัก หันเงินเส้นพันสาม
อ่ะมันนี่หมองเขาใส่บันนี้
ฮะ
หมองเขาเด้
ไป
หมอเขาว่าน้ำโจพุ่น
ของจะไปเก็บ
ไปเฮา
เพราะว่าจะ
ก็ว่าหกกล้องในหมองเขาบันนี้มัน
ไปรถ
สิไปไสนี่
สีกล้องหมดเลยนี่
เอาก็ไปรถไงก็จะเอาของไปเก็บแล้วเธอก็ไปส่งเรา
ได้ปีเพิ่มหน่อย
กล่องละสามร้อยห้าสิบเก้าไป
แล้วเธอก็ไปรถ
จะกลับจะกลับเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
สิบกล่องสามพันเก้าไป
กลับไสนี่
กลับกุมภาวะเนี่ยเอ้ยรถสะอาดนี่ล่ะบ่ไกล ไม่อยากขับไปไกล
จากได้มาไล่อย่างขึ้นในขึ้นลาหน่อยให้
แต่รู้ว่า
รถอยู่ไส
ขับรถไปน้ำกันมันบอกข้างไหนเนี่ย
ฮะ
ไปนำกัน
สู
ไปนำกัน
ไปนำกันคือไปส่งกัน
ขับรถให้ สิขับรถให้ขี่
เตือนหล่อนแล้วนะ
เตือนอะไร
อีทฤษฎี
นี่หยังเตือน
เห็นไหม
เตือนอีหยัง
เตือนอีหยัง เอ๊ะ
เตือนอีหยังว่าว่าเตือนอีหยังได้ล่ะ
เตือนอีหยังมีหยังเตือน
สูนี่
นี่ผิดรถด้วยนี่
สูนี่ สมภารกินไก่บัดบ่
อะไร
หอมแก้มเนี่ยหอมแก้มมามาหอมแก้มไม่บาดเลย
หอมแก้มเธอ
ไปเฮา
หอมแก้มจักบาทเนี่ย
โว้ย
ก็เอาไอ้หอมแก้มน้องจะเป็นหยัง
บ่ต้องมาเว้า คนบักไรบ่เห็นติ
อ่านหอมแก้มน้อง
เออ ไอ้ยังเด้
โอ๊ยสูไอ้เกมกูว่ามันไปฮอดไกลแล้วก็ยังวนอยู่นี่อยู่
พี่เปา
ฮะ
พี่เปา
เราออกทางนี้เราออกทางนี้ทางนั้นมันเป็น
ฮะ อะไร
อันนี้
มันมันเละเราออกนี่เดินไปนี่
อะไร
ถ่ายคลิป
ฮะ
ย่างมาเดี๋ยวเราก็ย่างเข้าไปพุ่นถ้าก็ย่างก็ไม่ได้เราย่างเข้าไป
ยางวนไปวนมาอยู่
ถ่ายคลิป
ไอ้ไอ้เกม
แม่เก็บไว้ถ่ายคลิปแต่อยู่หัวจะจู่
มา มันเป็นอย่าว่า
ออกทางนี้ออกทางนี้
อย่าว่าอย่าว่าอ้ายมันเป็นเทคนิคไผมันออกทีนี้เธอจะปีนนั้นไปไงมันไปยาก
เออ ขอบคุณพี่
โอ้ยตอนนั้นมันก็อ้อมเมนนะปามาทางนี้ก็ได้
เอกนะครับ
นั่นแหละ
ได้ต้นสด
มา
พี่เอกเป็นคุยเอาแจกบอก
ไป ไปแล้วบัดแก
เอาแจกวันนี้ไหน
ไป ไปมาเฮาไปนำกันไป
ขายพวกนั้นแล้ว
คนนับกล้องไว้บ่ล่ะ ไป
ไอเอกก็ซื้อซอยแล้วก็มาซื้อซอยน้องตัว ไม่แจก
ไปเด้อ
หากองแจกกันน้ำเหลาน้ำเมียเธอเก่า
เงียบไปแล้วมัน เงียบไปแล้ว
ผู้ใดเป็นเมีย
ผู้ใดเป็นเมีย
โอ้ยจักจักจัก
ผู้ใดเป็นเมีย
ไม่ได้ว่างเตนู อุ้ยทำไมมืดจังเลย
มืดสิ
อ้อมมานี่
มันไม่แจ้งมันก็มืด
รถเธออยู่ไหนอ่ะ รถเธออยู่ไหน
รถอยู่นู่นข้างหลังนู่น
โอเค ปาร์ตคลิปนี้คือยาวนานแท้ เออ มืดตาหนายนี่เนี่ย กล้องขี้เกียจเวลาถ่ายคลิปแล้วกล้องมันกลับกล้องหลังไม่ได้ ก็ใส่อันนี้เอา เออใส่แฟลชแฟลช แฟลชแฟลช
แล้ว ยากยาก
โอ้ยทำไมมันหลายเหลือบแท้สรุปเก็บใส่
บนแล้ว น้องอะไรมันให้
เก็บอ๋อเอาขึ้นไปทางเทิงเลยเห็นบ่ โอเค มีทางผุนเรียบร้อยแล้วกินข้าวกับหยังเนาะ
มามามาเด้อมากินข้าวครับ
กินข้าวกับปลาหมึกตัวนั้น
ไว้ฮือ
กินกินข้าวกับปลาหมึกกับอาจารย์เบิร์ดเนี่ย
แม่น
เหรอ
มื้อนี้ซักเสื้อผ้ามื้อนี้เห็นบ่มื้อนี้
พรุ่งนี้จะทักหาอาจารย์ทินอยู่ มีอะไรจะคุยด้วย
มื้อทหารอาจารย์ทิน
โอ้โหได้ครับได้ครับได้ครับ
มันได้
ยินดีมากครับ ยินดีมากครับ
เออ แล้วไปเก็บไป
เอาเก็บเบิ่งไหนอาจารย์เบิดแล้วนั่งอยู่จังสิเก็บทีเดียว
อาจารย์เบิร์ดออกเขาสิได้เก็บของ
<laughs> ไอ้โอ้ยเล่นเล่นตัวละเนี่ยให้เรากินข้าวก่อน
มายืน ตันอีหยังอยู่นี่
รู้สึกไปหายแล้วไหล แต่แต่เราลุกกับลุกยากอยู่
อาจารย์มาเอาข้างมาบอกผมก่อนอะไรกินอ่ะมานี่
ครับครับเดี๋ยวผมมาขึ้นไปทีเดียวผมสินั่งอยู่นี่ขาก่อน
เขาก็เอาขึ้นไปสิได้ไปส่งนี่ไงสิไปรถแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋ออาจารย์ทิน
มามามา
นี่ครับอันผมฝากไว้ก่อน
ได้ได้ได้ยังมันมันยังมัน ไปได้
พอผมจะได้เคลียร์เสียหายอีกผมจะได้เอาไว้
โอเค
ข้างเชิงได้
อันนี้ถุงยังนี่
ทุกเอฟเฟกต์
ถุงเอฟเฟกต์เออคือใส่
เทิงหัวเนี่ยข้างเชิงไหน
ถุงเอฟเฟกต์ไว้เลยเว้ยเอาคือมืดแท้ยิ่ง
อันนี้ช่องว่าง
มืดมากเลยอ่ะ มืด
แมน เดี๋ยวจีที่ลอยแล้ว
จะบอกว่ามืดมากหรือจะทำธุระส่วนตัวไหม
ไม่
ไม่
ไปส่งก่อนรถจอดอยู่ไหน
ไป จอดอยู่ไกลอยู่เด้ อยู่ เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวเดี๋ยวขี่รถมาส่ง ออกไปทางใดนี่ทางเก่าป่ะ
ข้างนี้เหรอข้างเก้านี่เหรอ
โอ้โหคุณผู้ชมวันนี้เป็นคลิปที่ยาวนานมาก ผมไม่ปกติบ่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 อัดโดนปานนี้เด้ ปกติจะเป็นคลิปสิบนาทีกว่าอันนี้ยี่สิบสี่นาทีละ
วันนี้คลิปยาว
นะครับคลิปยาว ยาวมากๆออกนี่ได้บ่
ได้
เฮ้ยมันต้องปีนตรงนี้นะ
ไม่ต้องปีน
ไหน
ปีนเหรอ
ปีนแม่
เออก็ปีนปีนยางออกข้างเก้าผุนให้
เดี๋ยวทำเร็วๆกว่ามันจะปลอดภัย เออนี่แจ้งพร้อม
เลาะนี่ไปนี่
ลอดท้องช้าง โอ้โห กล่อง ตันทาง เฮ้ย ใครเป็นอะไรอ่ะ
ใครเป็นอะไร ใครเป็นอะไร
เขาเป็นอะไร เป็นอีหยังอ่ะ แม่เป็นหยัง
อุ้ยเปาแม่
เขาเป็นหยัง
หัวแบะเลยนี่เลยลูก
อุ้ยไม่เอาไม่ดู
เป็นอะไร เป็นอะไร
ไม่ถ่ายไม่ถ่าย ไม่ดู ไปเองปะ
อย่าพึ่งสิไม่กลัวเหรอ
ปวดไปนี่จะไปรถแหม
ระวัง
เขาเฮ็ดหยัง
ถ้าเขาตีกันไงกลัวกลัวโดนลูกหลงอะอย่าพึ่งพี่รอเขาเคลียร์ตรงนี้เสร็จก่อนอยู่เราอย่าเพิ่งไปสิ โอ้ยเขามาฟันใส่ของเรานั่นนี่
ฟันกันเลยบ่
ฟันพนะแม่แล้วว่ะ
โอเคพี่น้องไว้เจอกันเจอกันในคลิปหน้านะครับ
ปิดเลยปิดคลิปเลย
เนาะ เจอกันในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน มีอะไรจัดให้ชุดใหญ่เลยครับ บ๊ายบาย